ก็เอาชีวิตกลับไปเหมือนกัน พ่อเราได้ชดใช้กรรมที่เขาได้ก่อแล้ว ไอ้คำที่โยมบอกกับอาตมาว่า พ่อสั่งเอาไว้ ก่อนที่ไม่พ่อจะอยู่บนโลกใบนี้แล้ว พ่อสั่งให้โยม มาเอาแม่ ไปเป็นคนดูแลซ่องโจร อาตมาขอถามโยมสักคำหนึ่งครับ โยมอยากเห็นแม่ ต้องพบจุดจบแบบพ่อเหรอ อาตมาเชื่อนะ ถ้าพ่อยังอยู่ เป็นไปไม่ได้เลย ที่พ่อ จะทนเห็นโยมมาไล่ฆ่าแม่แบบนี้ โยมรักพ่อ สิ่งที่โยมควรทำ คือทำบุญกรวดน้ำไปให้พ่อ ไม่ใช่มาบังคับ จะฆ่าคนที่เขารักแบบนี้ โยมรู้ไหม ผู้หญิงคนนี้ ที่โยมเรียกเขาว่าแม่ เขาเป็นคนสร้างให้โยมเกิดมา คำว่าแม่ คำนี้มีความหมาย ขอขยายสรรพนาม ตามกุศล เป็นประตูที่เปิด กำเนิดคน สาธุชนเรียก มารดา คำว่าแม่นิวัต สวัสดิผล ปราดนิพนธ์อุปไมย เอาไว้หลาม วีรบุรุษ ยุทธการ ชาญสงคราม ยังใช้นามแม่ทัพ บังคับโลก สายนาทีที่แน่ๆเรียกแม่น้ำ ข้าวทุกคำ เขายังเรียกแม่โพธิ์ศพ หัวแม่มือ หัวแม่เท้า เข้าสมทบ ผืนพิภพที่ว่าแน่ เรียกแม่ธรณี ครอบครัวของเราเหลือกันอยู่แค่นี้แล้ว หยุดเถอะน้อง บวชอยู่กับอาตมาที่นี่ เพื่อส่งบุญให้พ่อเรา อยู่กับอาตมาที่นี่นะเรา อาตมาขอเรา แม่ แม่เจริญพรโยม เจริญพร